สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวนลุงมนจ้า วันนี้มาทำแกงส้มกินกันจ้า มีปลาช่อนนะจ้าซื้อปลาช่อนจากน้องเขาเนาะเขาเอามาขายเป็นปลาช่อนนา ก็เลยทำการทอดเตรียมไว้จ้าแล้วก็จะมาแกงส้มจ้า ตอนนี้ทอดกรอบๆไว้นะจ้าเนาะ มาดูกันเลยจ้า ตอนนี้ก็ตั้งน้ำนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกง เป็นเครื่องแกงส้มนะจ๊ะลงไปเลยจ้ะตามชอบมากน้อยนะจ๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เตรียมล้างผักจ้ะ วันนี้จะใส่เป็นผักผักกาดขาวนะจ๊ะ ได้ที่แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปนะจ๊ะ อันนี้คือมะขามเปียกเนาะเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว คือใส่ไปทั้งทั้งทั้งก้อนเลยจ้ะ แล้วมันก็จะเปรี้ยวแบบเป็นธรรมชาติเลยนะจ๊ะ แกงส้มนี่ใส่มะขามเปียกปลามะขามเปียกนี่จะอร่อยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีใส่ปลากระป๋องจ้ะ จะบี้ให้มันละเอียดละเอียดเลยเนาะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบจ้ะ ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานจ้า ไปกินข้าวกันเลยจ้า
ชนะเลยดังนั้นดูจากฟอร์ม
มาแล้วจ้าแซ่บๆนี่ออกกัน
แค่เอากับฟอร์มแล้วประมาทไม่ได้
มันชิม เป็นไงจ๊ะ แซ่บป่ะจ๊ะ
อืมอร่อย
อืม อร่อยจ้า มากินข้าวกันจ้า แซ่บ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 จ้า